ครับสวัสดีครับคลิปนี้ช่างบ้านๆเราก็จะมาทดสอบนะครับแรงดันปั๊ม ปั๊มฉีดเชื้อเพลิงครับของ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ครับอันนี้เป็น wave หนึ่งร้อยสิบ i ครับ อุปกรณ์ก็จะมีเกจวัดแรงดันนะครับ ครับอันดับแรกเราก็มาถอดสายแรงดันหัวฉีดก่อนนะครับ มันจะมีคลิปล็อกอยู่ครับปลดขึ้นมาแล้วก็ถอดออก การถอดก็ต้องหาผ้าหาอะไรมารองไว้ครับเผื่อมี น้ำมันพุ่งออกมานะครับเพราะแรงดันยังคงเหลือในระบบอยู่ ครับต่อมาแล้วก็มา ต่ออุปกรณ์ทดสอบนะครับเป็นเกจวัด ปลายด้านหนึ่งก็จะต่อเข้ากับ ท่อแรงดันหัวฉีดไปยังหัวฉีดครับ อีกด้านหนึ่งก็จะต่อ ออกจากตัวปั๊ม ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วเราก็กดคลิปล็อกให้แน่นนะครับ ครับหลังจากการทดสอบนะครับก็คือแรงดันคงที่นะครับ แรงดันได้ตามค่ามาตรฐานนะครับ จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสี่ปาสคาลนะครับหรือว่าสามบาร์ แรงดันจะคงที่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเร่งเครื่องยนต์หรือว่ารอบเดินเบาก็ตาม ซึ่งตัวปั๊มเชื้อเพลิงเนี่ยครับจะไม่มีรหัสโค้ด เช็คได้เหมือน เซ็นเซอร์ตัวอื่นครับ ต้องใช้วิธีการตรวจเช็คแรงดันแล้วก็สังเกตอาการของรถนะครับว่ารถมีกำลังเครื่องตกหรือเปล่านะครับ ครับแล้วก็ต่อสายแรงดัน น้ำมันคืนครับ เข้าที่เดิม แล้วก็ต้อง กดนะครับ ตัวคลิปล็อกให้มีเสียงนะครับถึงจะล็อกอยู่ ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ